สวัสดีค่ะ เบ็คกี้ค่ะ แล้วนี่คือ The Next ของ เบ็คกี้ ค่ะ
สนับสนุนการสร้างแรงบันดาลใจโดย ผลิตภัณฑ์พอพอลิส มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
เด็กหญิง เบ็คกี้ รีเบคก้า แพทริเซีย อาร์มสตรองเหรอคะก็หนูว่าเขาเป็นความแบบสดใส ดื้อเงียบ แต่ก็เป็นคนที่จะต้องคอย make friend ตลอดเวลา เพราะว่าเราเป็น new girl เหมือนตลอดทั้งชีวิตหนูย้ายมาแล้วประมาณ แปด แปดโรงเรียน งานของคุณพ่อค่ะ ก็คุณพ่อมองว่าเราควรอยู่แบบครอบครัว ก็คือคุณพ่อไปไหนก็ไปด้วยกัน และยิ่งเด็กๆอ่ะอยากให้ spend time ด้วยกัน ยังไม่อยากให้แยกกัน จริงๆ ตอนนี้คุณพ่อก็อยู่เมืองนอก แต่ว่าเขามองว่าเราโตแล้ว เรามีความรับผิดชอบ เราดูแลตัวเองได้ ก็ก็สามารถที่จะแบบโอเคอยู่คนละที่กัน แต่ตอนเด็กๆเขามองว่า we should go everywhere together ก็ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ยู เค ไปด้วยกันหมดเลยค่ะ เหนื่อย เหนื่อยอยู่แล้ว มันแบบเรากำลังจะมีเพื่อนแบบสมมติว่าอยู่ที่ที่ที่นู่นสักสองสามปีแล้วกำลังจะมีเพื่อนแบบดีๆเลยแบบ my group hang out ทุกๆอย่างเข้า the new year ก็มีเพื่อนแล้ว แต่ได้ข่าวว่าย้ายประเทศ เหนื่อย แต่ก็ไม่เคยบ่นให้ใครฟังเลยอะแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่พี่ชายไม่มีใครจะจะได้ยินสิ่งนี้จากหนู เพราะหนูรู้สึกว่าอยากขอบคุณเขาที่ได้รับตั้งแต่เด็กๆเลย เราได้ย้ายไปอยู่ทั้งออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ the ยู เค ได้เจอผู้คนแบบเยอะมากๆ ได้เรียนรู้ภาษา ได้ ไม่รู้อ่ะ หนูรู้สึกเป็น ถ้าเรามองข้ามคำว่า new girl อ่ะ มันก็คือแบบเราได้ new new friend เยอะนะ new opportunity new culture หนูว่าก็มันก็ดีนะ new girl to new friend yeah <laughs> ยาก หนู จริงๆ หนูไม่รู้ว่าอันไหนคือ home จริงๆอะ because เวลาเราอยู่ไทยนะ เราก็คิดถึง the ยู เค เวลาเราอยู่ ยู เค เราก็คิดถึงที่ไทย แต่ก็ก็มองว่าสองสองที่เป็น home ได้แหละ because wherever you feel like ตรงนั้นคือ comfort zone ของ you อะที่ you สบายอะ you ก็อยู่ตรงนั้นได้ เป็นนักร้องค่ะ
When did your Love for me start to fade away. I gave it all for you, just to see you smile.
จุดเริ่มต้นคือมีไอดอลเป็น Taylor Swift กับ Connie Talbot ก็ เบกอาจจะชอบดูรายการประกวดร้องเพลงตลอดเวลา เวลา on ในทีวีก็จะเปิดเปิดดูตลอด แล้วก็จะแบบบอก Daddy and Mommy ว่า เอ้ย I want to be like this.
Makes me feel like I can't live without you, and it takes me all the way. I want
แต่พอเราไปเราเราไปประกวดร้องเพลงมาเยอะมากเลยนะ หลายเวทีสุดๆเลยตั้งตั้งแต่เด็กอะค่ะ แต่ก็สมมติว่าผ่านเข้ารอบก็จะตกรอบอีกอันหนึ่ง มันไปไม่ไกลกว่า second หรือ third round เนี่ยแหละ ก็รู้สึกแล้วว่า maybe it's maybe it's not for me แต่ว่าก็ไม่เคยทิ้งนะ ความฝันของการเป็นนักร้องยังอยากเป็น ตอนเนี้ยก็ยังอยากเป็นอยากมีเพลงของตัวเอง แล้วก็จริงๆก็มีมีเขียนเพลงบ้างนะ แต่ก็ ไม่ได้ให้ใครดู มีเขียนเพลงบ้าง แล้วก็ถ้าวันหนึ่งสามารถมี like คอนเสิร์ตที่ปล่อยเพลงพวกนี้ได้ก็ก็อยากทำเหมือนกัน เบกกี้เรียน Criminal and Psychology ค่ะ ก็ Criminal and Psychology Law นะคะ ก็จะเป็นแบบ เป็นสิ่งที่ตัวเองไม่คิดว่าจะเรียน แต่ว่าชอบมาก ๆ แล้วเกิดจาก การดู Suits <laughs> เป็นซีรีส์ที่ดีมาก ๆ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้หนูสุด ๆ การคุยกับ client การคุยกับทุก ๆ คนน่ะเขามีเหตุผล แล้วเขา win แบบเคสได้แบบเก่งอ่ะเขาทำได้ไง ก็เลยไปศึกษา บางทีการเรียนทนายมันก็ทำให้เราแบบ open minded critical thinking มันทำให้เรา เข้าใจในทุกๆสถานการณ์ don't judge others แล้วก็วิเคราะห์ตลอดเวลา ซึ่งหนูว่าก็ดีนะ แล้วก็ตอนแรกใช่ไหมคะ ก็มันไม่มีคำว่าเรียนออนไลน์หรอก แต่ พอมันเจอโควิดอะมหาลัยก็เริ่มเปิดใจกับคำว่าเรียนออนไลน์ แต่เรียนออนไลน์มันไม่ง่ายเลยค่ะ เพราะว่าเราจะต้องเรียนเวลาที่ ทุกคนนอน เรายอมแพ้แล้วกับวงการบันเทิงอะมันแบบ เราเคยประกวดร้องเพลงอะตอนแรกเราอยากเป็นนักร้อง เราประกวดร้องเพลง แล้วมันเหมือนแบบว่ามัน โดนปฏิเสธอะโดนปฏิเสธเยอะจนแบบเฮ้ยหรือตรงนี้ไม่ใช่ของเรา you know เรา just accept and move on แต่พอโอกาสมันเข้ามาเราก็อยากคว้ามัน ไม่รู้เลยนะว่าจะเป็นยังไง don't know the feedback, don't know the outcome ลองดู แต่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะ เพราะว่าภาษาไทยเรา weak มาก แล้วรู้สึกว่าการเข้ามาตอนนั้นในวงการบันเทิงอะ not easy แน่นอนอะ competition is high มันต้องสู้เยอะมากๆ แน่ๆ แต่ก็ทำ แล้วก็สิ่งที่ also รู้สึกหลังจากนั้นก็เหมือนแบบว่า เราจะมีชีวิตที่แตกต่างจากคนอายุเท่าเรา So people my age will be going to university, maybe having fun with their friends อะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็จะใช้ไลฟ์สไตล์แบบว่า ตื่นตีห้า แต่งหน้า ทำงาน แล้วก็วน loop แบบนี้ ซึ่งอย่างที่หนูบอกอะมันก็คือ good opportunity อะแต่มันก็มากับความรับผิดชอบเยอะมากๆสำหรับ twenty-one years old. หนึ่งวันของเบกกี้มีกี่ชั่วโมง จริงๆ ทุกคนน่ะมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันน่ะ แต่มันอยู่ที่ว่า you จะเลือกที่จะ spend that ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยังไง มันก็เลยเข้ามาในเรื่องของความรับผิดชอบ บางบางวันก็คือนอนครึ่งชั่วโมง แล้วพอเราเข้า routine ของของการนอนแบบเนี้ย แบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มัน unhealthy มากๆอะแต่ก็ทำมาตลอด มันเคยมีวันหนึ่งที่แบบว่าเราไม่สบายใช่ไหมคะ แล้วก็ระหว่างระหว่างกองอะเราก็หยุด แล้วก็ไปหาหมอ แล้วเราก็กลับมา มันแบบว่า แล้วมันทำให้หนูคิดจริงๆนะว่าแบบความรับผิดชอบคือต้องมีจริงๆ เพราะมันมีเบกกี้คนเดียวอะเพราะว่างานมันต้อง run ต่อ อันนี้หนูยังไม่รู้สึกโหดเท่าที่แบบว่า ตารางงานมีแบบสอบมีอะไรมีนู่นนี่นั่นอะเพราะว่าอันนี้มันมัน play กับความรู้สึกจริง ๆ ว่าแบบร่างกายไม่ไหวแล้ว แต่เราต้องเราต้องทำต่อเราต้องเราต้องทำทุกอย่างให้เสร็จ พูดถึงทฤษฎีสีชมพูใช่ไหมคะ ก็ว้าวมากค่ะ เป็นเรื่องที่ไม่คิดว่ากระแสตอบรับจะดีขนาดนี้ ก็เป็นเรื่องที่ทำให้แฟนคลับได้รู้จักทั้งทั้งเบกกี้ ทั้งพี่ฟรีน ทุกๆคนเลยค่ะ มันเป็นการเติบโตของเราจริงๆ แต่ก็ไม่เคยง่ายเลยอะความกดดันมาตอนไหนใช่ไหมคะ ทุกตอนเลยค่ะ ทุกๆตอน ช่วงแรกร้องไห้เกือบทุกคิวเลยค่ะ <laughs> ท้อมาก มันมันเป็น feeling แบบหนูไม่เข้าใจ หนูแบบไม่เข้าใจว่าบทนี้แปลว่าอะไร จะจำได้ยังไง แล้วหนูรู้สึกว่าทำให้คนรอบตัวทำงานช้ามาก แต่พอเรา เราเลิกคิดแบบนั้นอะแล้วเราพยายามมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอะมันก็ค่อยๆดีขึ้นเอง หนูรู้สึกว่ามันใช้เวลานะ มันไม่รู้ว่าโดนใครพูดอะไรบ้างด้วยนะ แต่ก็ เรารักตรงเนี้ย เราไม่อยาก give up อะเราทำไงดี เราจะไม่ใช้ เราจะไม่ใช้ข้ออ้างที่เราเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษ เราจะพยายามทำตัวให้เก่งขึ้น หนูรู้สึกว่าเรามาทำงานเดียวกัน ทุกอย่างควรเท่ากัน มันคือโอกาส โอกาสที่เข้ามา เราก็จะทำให้เต็มที่ โอกาสไม่ได้เข้าหาทุกคนแบบนี้ด้วย ก็ ก็รู้สึกว่า all I can do is my best แล้วก็ภูมิใจกับสิ่งนั้น หนูรู้สึกเป็นโปรเจกต์ที่ท้าทายเหมือนกันเลยค่ะ ไม่ไม่มีความง่ายเลย แต่ก็ตอนนี้แต่ก็นี่แหละค่ะ <laughs> การเป็นนักแสดงมันไม่มีอะไรง่ายหรอกค่ะ แต่ว่า ก็ทำให้เติบโตขึ้นนะ มันทำให้เรา strong ขึ้น จริงๆ หนูจะเล่าให้ฟังว่าตอนเป็นอนินก็ท้อนะ เพราะว่า มันเป็นภาษาที่ คนไทยเองยังไม่เข้าใจเลยอะบางที คือมันใช้เวลามากๆ แล้วก็ อนินเขาพูดเยอะอะค่ะ มันมันมันถึงขั้นแบบ อันนี้ไม่ร้องไห้ที่กองแล้วนะ แต่ร้องร้องไห้ที่บ้าน <laughs> ร้องไห้แบบคนเดียวอะ ร้องไห้ก่อนนอนอะ เพราะมันเครียดอะ ไม่บอกความรู้สึกกับใครหรอก แต่เป็นการที่กลับบ้านแล้วร้องไห้อะ เรารู้สึกว่าเราไม่อยากเป็น ภาระให้ใคร แต่แต่ว่าเราอะ พร้อมรับฟังทุกๆคนนะ คือเราเราอะจะไปถามเขาว่าว่าเป็นอะไร are you okay ไหมอยากอยากรับฟังให้คำปรึกษา แต่กับตัวเองก็คือ ไม่บอกใครเลยอะเออ จะคิวกับตัวเอง แล้วก็วันต่อมาจะทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สิ่งที่ไม่ดีคือมันจะค่อยๆ build up build up build up จนมันจะไม่ไหวเองอะ อืม จริงๆ มันก็ไม่ได้แค่แค่ใน part ของการแสดงแหละ ในทุกทุกอย่างเลยอะเวลามันมีความรู้สึกอะไรอะ มันก็แค่จะอยู่กับตัวเอง แล้วก็ วันต่อมาจะเจออะไรก็เจอไม่เป็นไร พร้อมพร้อมรับมือกับทุกอย่าง พรุ่งนี้ก็เริ่มใหม่ tomorrow's a new day ใช่ อืม you เป็นแค่นักแสดง จี แอล หนูมองว่าหนูเป็นนักแสดง หนูเล่นได้ทุกบทบาท หนูเล่นได้ทุกๆอย่าง อย่างที่หนูบอกอะหนูมองว่าทุกอย่างมันเป็นมันเป็นโอกาส แม้ว่าจะเป็น เล่น anyway any บทบาท หนูยินดีรับ รับมากๆ ก็อยากทำเรื่อยๆแหละค่ะ สมมติว่ามีบทบาทที่เมืองนอกก็อยากรับ มีบทบาทที่ไทยก็อยากรับ มีบทบาทแอคชั่นก็อยากรับ มีบทบาทที่เล่นเป็นตัวร้ายก็อยากรับ anything มันเป็นการที่ทำให้เราเติบโต อืม หนูเป็นนักแสดง ความรู้สึกที่หลานมีต่อคุณปิ่นนั้น เป็นผ้าถักขึ้นมาจากเส้นทองเส้นเงินทีละเส้น ขึ้นลวดลายยังวิจิตรบรรจงละเอียดอ่อน หลานใช้เวลากว่าครึ่งชีวิตของหลาน ถักทอขึ้นมายังไม่รู้เหน็ดเหนื่อย การเติบโตในพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ Your mindset, your responsibility อันนี้สำคัญมากๆ หนูรู้สึกว่าทุกคนที่ยืนอยู่ตรงเนี้ย ความรับผิดชอบต้องสูงมากๆ มากๆเลยนะ แบบว่ามันไม่ได้ affect แค่แค่ yourself อะมัน affect กับทุกๆคน หนูก็เลยรู้สึกว่า responsibility สำคัญมากๆ เพราะ it's not it's not just you it's your whole team อืม แล้วก็ mindset หนูรู้สึกว่า you ต้องเป็นคนที่พร้อมที่จะเรียนรู้ตลอดเวลา แล้วถ้าสมมติวันไหน you ผิดพลาดไม่เป็นไร you แค่ลุกขึ้นยืนใหม่ มันมีมันมีอยู่แล้วค่ะวันที่ you fail แน่นอนอะมันมัน no one no one เลย is perfect หนูไม่เคยเจอใครนะที่ perfect มันแบบว่ามันยังมีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะมากๆ เจอผู้คนอีกเยอะ เจอสถานการณ์อีกเยอะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเจออีกกี่อุปสรรค แต่ก็เออมาเลยค่ะ คำนิยามของฟรีนเบคน่าจะเป็นผู้หญิงสองคนที่มีความฝัน เราเจอกัน every single day for about four four years สี่ปีก็ก็เยอะนะคะสำหรับคนคนหนึ่งอะหนูรู้สึกว่าก็อยู่ด้วยกันในทุกซึกตบโตอะก็อืมเราเราเหมือนมาทำความฝันด้วยกัน ถ้าชีวิตนี้ไม่ได้รู้จักพี่ฟรีน โอ้ ยากเลยค่ะ <laughs> คำถามนี้ ก็คงแปลกมากๆ คงรู้สึก something missing มั้ง มันผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะอะมันเป็น situation ที่ไม่ไม่รู้เลย ไม่รู้เลยจริงๆอะยากอะ <laughs> กับคำว่า จี แอล number one ใช่ไหมคะ <laughs> ยิ่งใหญ่นะคะ <laughs> ยิ่งใหญ่เกินไปหรือเปล่าคะ แต่ก็ หนูรู้สึกเราก็เติบโตมาด้วยกันน่ะ ทั้งหมดเลยทุกๆทุกๆคนเลย มันเป็นอะไรที่ อยู่ด้วยกันตั้งแต่แรกจนถึงตอนเนี้ย แล้วตอนเนี้ย มี จี แอล เยอะ มากๆด้วย ซึ่งก็ดีใจนะ ดีใจที่ จี แอล is expanding แล้วก็มีหลายๆคู่เลย ซึ่งก็น่ารักมากๆ หนูมองว่า ดีแล้วอ่ะ แต่ก่อนหนูจะเห็นแต่แบบ lots of บี แอล but not really จี แอล แต่ตอนนี้ จี แอล เยอะมากๆ ก็ดีใจมากๆ คนรักมากขึ้น คนร้ายก็ทำร้ายมากขึ้น ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ เพราะว่า โอเคแรกๆอ่ะ หนูไม่เข้าใจคำว่า hate เลย หนูไม่เข้าใจนะ เพราะว่าหนูเห็นแต่ความรักเต็มไปหมดเลย แต่ <laughs> มาหลังๆ hate ก็เยอะค่ะ แรกๆ หนูดีลกับสิ่งนี้ไม่ได้เลย ร้องไห้ เครียด แคปเก็บไว้ เรางงมากเลยว่าคนคนนี้ เขาเขาเป็นอะไรกับเรา ทำไมเขาถึงมาว่าเรา เราไปทำอะไรให้เขาหรอ อะไรอย่างเงี้ย แต่เรากลับรู้สึกว่า แล้วเราไปแคร์เขาทำไม เราไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำ เขาจะว่ายังไง เราไม่ต้องไปสนใจ ให้เขาไปจัดการตัวเอง แต่ถ้ามันเป็น ถ้ามันเป็นคอมเมนต์ที่แบบว่า ทำให้เราพัฒนาตัวเอง อันนี้รับนะ อันนี้รับ รับเสมอ แต่ถ้ามันเป็นอะไรที่ทำให้เรา รู้สึกไม่ดีอ่ะ จะ จะตัดทิ้งเลย ยิ่งตอนนี้ก็คือ บล็อก <laughs> ง่ายมากๆเลยนะคะ ความสุขของเบกกี้ สิ่งเล็กๆก็ทำให้ยิ้มได้ เพราะว่า <laughs> จริงๆหนูเป็นคนที่น่ายิ้ม เกือบตลอดเวลา เป็นคนที่รู้สึกอยากส่งรอยยิ้มตลอด แค่รู้สึกว่าบางทีมันอาจจะมี something ตลกในวันหนึ่ง หรือว่าได้ได้ดื่มชานมสักแก้วหนึ่ง หรือได้รับข้อความน่ารักสัก หนึ่งข้อความ หนูก็ยิ้มแล้วอะ หมามาปลุกก็ยิ้มแล้ว ง่ายมากค่ะ รอบตัวสุดๆ แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะมองไหม อืม ก็มีบางวันที่ยิ้มจริงๆ หรือบางมีมันก็มีบางวันที่ยิ้มแล้วก็มีอะไรในใจก็มี จะไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครเข้ามาถามเท่าไหร่ ก็เลย นี่จะรู้สึกแบบ very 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 แบบ emotional ง่ายมากง่ายมากๆ เวลาใครถามว่า how was your day how are you feeling อ่ะโอ้ มันมันเหมือน touch จุดอะโอ้มันเป็นคำถามที่หนูไม่ค่อยเจอ แต่หนูจะถามคนอื่นตลอดเลยนะว่าว่าวันนี้รู้สึกยังไง อืม วันนี้เบกกี้รู้สึกยังไง เบกกี้รู้สึก happy ค่ะ การเล่นซีรีส์ จี แอล ไม่ได้มีผลกับความรัก ถ้าสำหรับเบกกี้นะ เพราะว่าตั้งแต่แรกเลยหนูมองว่า love มันก็คือ love อะเราสามารถ เราสามารถรู้สึก รักใครก็ได้อะค่ะ แม้ว่าจะเป็นใครก็ตาม เราใช้ความรู้สึก ล้วนๆเลยอะ แค่คนที่อยู่ด้วยแล้วแบบสบายใจ พร้อมที่จะเติบโตด้วยกัน พร้อมที่จะเรียนรู้กันและกัน แล้วก็ ไม่ต้องเป็นคนเก่ง แต่ ต้องมีความพยายาม ความพยายามตรงนี้หนูหมายถึงว่า เราไม่เคยอยากเป็นที่หนึ่งนะ ที่หนึ่งของคนรักเราอะเราอยากให้ career goal priority family เขาเป็นที่หนึ่ง เราเป็นที่สองหรือที่สามก็ได้ เราอยากเป็นเหมือนแบบว่า เขาเรียกอะไรอะ supporter คอยให้กำลังใจ เหมือนที่หนูบอกอะ better yourself and you better yourself for me แค่นี้เลยอะ อืม Amazing มากๆค่ะ มีความสุข มากๆ เป็นประสบการณ์ที่ ดีใจอะ ดีใจที่ได้รับ มัน Amazing มากๆอะ ผู้คนที่ได้เจอ บรรยากาศที่อยู่ตรงนั้น แฮปปี้เลยค่ะ มันตื่นเต้นมากอะ ตั้งแต่รู้ว่าจะได้ไปอะ แล้วก็รู้ว่าแฟนๆ ก็น่าจะตื่นเต้นด้วย ก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นอีก memory ของของพวกเราอะค่ะ ที่ที่ได้สร้างด้วยกัน แล้วก็ แฟนๆ ที่ไทยอดอดนอนเยอะอยู่ ไม่ใช่แค่ที่ไทยหรอกค่ะ หนูว่า <laughs> ทั่วโลก ทั่วโลกอดนอน แต่ก็รู้สึกว่าเป็น memory อะค่ะ ที่ดีของทุกๆคนเลย ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ แต่ สำเร็จได้อีกค่ะ <laughs> คือหนูอะมี goal ที่อยากไปเล่นฮอลลีวูดสักเรื่องหนึ่ง หนังภาษาอังกฤษล้วนๆสักเรื่องหนึ่ง แต่ทุกคนจะพูดกับหนูเสมอว่า you ฝันใหญ่ไปหรือเปล่า แต่หนูอะก็จะพูดว่าการฝันใหญ่มันดีนะ เพราะว่ามันจะทำให้ you สู้สู้ตลอดอะ เพราะถ้า you วาง goal เล็กๆอะ you อาจจะแบบโอเคไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆได้ แต่ถ้า you วาง goal ใหญ่ๆอะ you ก็จะมี little steps that you have to take in order to achieve that goal ก็เลยรู้สึกว่ามันก็สำเร็จแต่มันก็ไปได้อีก อยากบอกอะไรเบกกี้คนที่เคยท้อ รู้สึกว่า ท้อได้ เหนื่อยได้ ร้องไห้ได้ มันรู้สึกได้หมดเลย มันคือ emotion มันคือ human มันมันรู้สึกได้ แต่อย่าท้อ อย่าท้อจนยอมแพ้จนออกไปจากตรงเนี้ย อยากให้ฮึบไว้ พยายามเข้าไว้ แล้ววันหนึ่งมันก็จะ success เอง เบกกี้อยากบอกอะไรกับเด็กหญิง เบกกี้ รีเบคก้า แพทริเซีย อาร์มสตรอง อยากบอกว่าเตรียมใจเยอะๆ <laughs> โตขึ้นมาแล้วก็จะเจอเรื่องราวเยอะมาก เก็บรอยยิ้มความสดใสไว้เยอะๆ แล้วก็รู้อยากให้รู้ว่า you ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว ในบางครั้งที่รู้สึกว่าอยู่ตัวคนเดียวนะ แต่ you ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว you you ยังมีคนรอบข้างที่พร้อมโอบกอดแล้วก็รัก สู้ๆค่ะ เด็กหญิง เบกกี้ รีเบคก้า แพทริเซีย อาร์มสตรอง ไม่ ไม่ทำ เพราะว่ารู้สึกว่า everything ที่ทำไปแล้วก็ ในนะตอนนั้นก็คิดว่าทำทำถูกแล้ว แต่เราเต็มที่แล้วอ่ะ มันแบบ ไม่อยากกลับไปแก้ไข ถ้าสมมติต้องเลือกจริงๆอ่ะ just ทำให้ future มันมันดีขึ้น เพราะว่า that that is what's coming but realistically อ่ะ เรากลับไปแก้ไข the past ไม่ได้อะทำให้ the present กับ future ดี พอ <laughs> หนูว่านะ ไม่ skip ไม่ skip อะทุกวัน <laughs> จริงๆ ทุกวันมันคือ a new day มันคือ a new memory คือถึงแม้ว่าเราเจอวันที่แย่ที่สุดใช่ไหมคะ แต่มันก็คือ lesson ที่เราต้องเรียน หนูพูดเสมอเลยว่าการ failing เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่า you จะได้เรียนรู้ว่า in the next day you ทำยังไงให้ success มันมันไม่มีใครอะที่ที่แบบว่า success โดยไม่ fail น้อยมากเลยค่ะ มันต้องอย่างน้อยสักสักรอบหนึ่งอะ fail แล้ว you ค่อย success เพราะ you จะได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่ผิดพลาดว่ามันคือตรงไหน ความเรียนรู้มันจะทำให้ you เป็นคนที่เก่งขึ้น และนี่คือ The Next ของ เบ็คกี้ ค่ะ